ผมก็จะยึดยึดตามกำแพงนะฮะยึดให้ลูกค้าไม่ไม่ใช้โต๊ะ ตัวนี้ความจุอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับตัวนี้ กล้องสี่ตัวก็ record ได้ประมาณสิบสี่วันนะฮะประมาณสิบสี่วัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ วันนี้จะเป็นงานติดตั้งกล้องวงจรปิดของDahua อันนี้เป็นกล้องของลูกค้านะคะ ย้ายมาจากที่อื่น เดี๋ยวจะติดตั้ง บ้านหลังใหม่นะคะ Dahua มีทั้งหมด สี่ชุดด้วยด้วยกันนะคะ ติดตั้งกล้องสี่ตัว ลักษณะของบ้านและมุมที่จะติดตั้งนะคะ จะเป็นทรงอาคารพาณิชย์นะคะ สี่เหลี่ยมแนวยาวนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ภายในอาคารจะติดตั้งสองตัวนะคะ ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็อีกหนึ่งจุดของในบ้านก็คือ มุมด้านซ้ายนะคะ ด้านหน้า จะเป็นสองตัวในบ้าน ตอนนี้ช่างก็กำลังเดินท่อไปหน้าบ้านนะคะ ส่วนตัว เอ็กซ์ วี อาร์ เครื่องบันทึกเสียงแล้วก็จอภาพจะตั้งบริเวณนี้นะคะ แล้วเราก็มีปลั๊กต้อนรับมารอแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้าน ทีนี้เดี๋ยว อีกสองตัวนะคะที่เหลือ กล้องสองตัวจะติดตั้งหน้าบ้านนะคะ เราจะติดตั้งมุมนี้มุมขวามือ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง จะติดตั้งมุมซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นกล้องของลูกค้าทั้งหมดสี่ตัว ของDahuaทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นติดตั้งกันค่ะ ส่วนด้านขวานี่คือกล้องตัวที่สอง กล้องตัวที่สามในบ้านนะคะ นี่คือ เดี๋ยวเราจะติดตั้งจอมอนิเตอร์เข้ากับกำแพง แล้วก็เครื่อง เอ็กซ์ วี อาร์ บริเวณนี้นะคะ นี่เดี๋ยวไปดูกล้องตัวที่สี่ นี่เป็นกล้องตัวที่สี่ เราก็จะยึดขาทีวี เขาเรียกเป็นจอจอเนาะ
อืม <coughs> เป็น
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะยึดขาจอเพื่อเอาไว้ดู ซี ซี ที วี นะคะตัวนี้
ตัวนี้เป็นจอคอม
ก็จะต้องเป็นจอแบบไหนประเภทไหนถึงจะใช้ดูได้
ก็ได้หมด ทีวีก็ได้ถ้าเราถ้าเราไม่มีจอคอมเราก็ต่อทีวี
จอทีวีต้องเป็นจอแบนเนาะ
ใช่ใช่
พวกสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยหรอ
มัน พอร์ตหาพอร์ตที่มันรองรับที่เป็นตัวนี้ฮะ ที่เป็นของ D-Sub เป็นของพอร์ตคอม
อ๋อเป็น
คอมพิวเตอร์ ใช่กับพอร์ตที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ มันจะ มันจะรองรับตัวตัวไอตัวเครื่องบันทึกได้ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสายสัญญาณกล้องนะครับ ตัวนี้จะใช้สาย อาร์ จี หก ฮะ สาย coax เขาเรียก coax นะ <coughs> ก็หลังจากเข้า ตัวหัวแล้วก็พัน เทปดำนะครับไม่ให้มันสามารถขยับได้ ตัวนี้กล้องเขาจะเป็นระบบอนาล็อกนะฮะตัวนี้ เขาเรียกถ้าเป็น Dahua จะเรียกเป็น A เอช ดี Analog H Analog ยู เอช ดี นะ ความละเอียดกล้องก็อยู่ที่ประมาณ ตัวนี้น่าอยู่ประมาณไม่เกินสองล้านพิกเซลตัวนี้ ตัวที่ใช้ก็จะเป็น อ่ะอธิบายเลยกันนะ <coughs> ผมก็จะยึดยึดตามกำแพงนะฮะยึดให้ลูกค้าไม่ไม่ใช้ตรง ตัวนี้ความจุอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับตัวนี้ กล้องสี่ตัวก็ record ได้ประมาณสิบสี่วันนะฮะประมาณสิบสี่วัน สิบสี่ถึง ถึงเท่าไหร่อ่ะ ถึงยี่สิบกว่าวันประมาณนี้ อ่าก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับกล้องวงจรปิด จอกับเครื่องบันทึกแล้วก็ ตัวนี้ใช้เป็นตัว switching นะครับ จ่ายไฟไปเลี้ยงกล้อง ไม่ได้ใช้อะแดปเตอร์นะครับ ที่มากับตัวกล้อง ครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายรายละเอียดครบนะครับ <laughs> รีบๆกันวันนี้ ก็นะตีตีขึ้นไปที่กล่องกล่องพักก่อนนะครับ แล้วก็แยก แยกจุดไปหน้าบ้าน สองจุดครับ แล้วก็ ย้อนกลับมาทางทางซ้ายอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็เก็บงานใส่ท่อร้อยลงมา ส่วนอุปกรณ์ก็จะเห็นก็คือ เราจะไม่ใช้โต๊ะนะครับ ก็จะเก็บก็คือชิด ยึดติดกับผนังไปเลย ส่วนถ้าลูกถ้าลูกค้าก็อยากจะบิ้วแบบตู้ปิดตู้อะไรก็ ก็จะสวยงามนะครับก็จะมองไม่เห็นก่อนด้านนอก โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ